안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง (G)I-DLE นั่นเองกับคอนเซปต์ใหม่และการคัมแบ็กในครั้งนี้ที่ตอนนี้เนี่ย (G)I-DLE ก็ปล่อยคอนเซปต์ photo ออกมาแล้วนะครับบอกเลยว่าซัมเมอร์มากๆดำดีดำดีสุดๆไปเลยซึ่งอัลบั้มใหม่ของ (G)I-DLE ที่จะปล่อยมานั้นเนี่ยก็คือ I Swear นั่นเองปักวันคือวันที่ แปด เดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับ หกโมงเย็นของทางเกาหลีใต้ (G)I-DLE กลับมาครั้งนี้มาพร้อมกับคอนเซปต์ซัมเมอร์ที่โอ้ยซัมเมอร์มากๆแต่เป็นซัมเมอร์ของ (G)I-DLE ในแบบฉบับที่โตขึ้นนะครับก็อัปเกรดจากดำดีดำดีขึ้นมาแน่นอนคอนเซปต์ photo ที่ทยอยปล่อยออกมานั้นก็คือเลิศมากๆตัวแม่ซัมเมอร์มาแล้วอีกหนึ่งวงนะครับเปลี่ยนลุคฉีกลุคไปเลยจนหลายๆคนบอกว่าโอ้ยทำไมถึงเป็นคนนี้สวยจนแบบว่าหลงเสน่ห์ไปหมดก็คือ minnie นั่นเอง minnie กลับมารอบนี้สลัดหน้าม้าทิ้งไปเลยนะครับพร้อมกับดัดลอนแบบฟูๆหนาๆทำผมสีออกน้ำตาลประกายทองประกายแดงนั่นเองสวยแบบหืมจำแทบไม่ได้เลยตอนแรกที่ปล่อยแบบรูปรวมมาเราเนี่ยหาว่า minnie อยู่ตรงไหนนะครับมองเป็นอูกีแล้วก็มองอูกีอ้าวนี่ก็อูกีนี่นะแล้ว minnie อยู่ตรงไหนอ๋อคนนี้นี่เองคนที่แบบว่าหัวหยิกๆหน่อยนะครับแล้วก็ไม่มีหน้าม้าคือ minnie สวยมากสวยจริงๆสวยแบบว่าหืม minnie ทรงนี้คือได้เลยใช่มากคนอื่นๆเองเนี่ยก็สวยขึ้นอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญเลยคอนเซปต์นี้แต่ละคนเนี่ยเหมือนได้เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองเพิ่มความสดใสเข้าไปนะครับในแต่ละ member และก็ยังมีความแบบ วาย ทู เค แล้วก็ hip hip เนี่ยผสมไปด้วยอูกีมารอบนี้ก็คือทำผมสีบลอนด์เทาไปเลย shuhua นะครับมักเน่น้อยน้องเล็กของวงที่ไม่อ่อนโยนอีกต่อไปแม่โสของเรานะครับ soyeon คือแซบพริกสิบเม็ดคูณไปอีกร้อยเม็ด miyeon ก็สลัดลุคซาวานะครับมาแบบเท่ๆแล้วก็แอบเซ็กซี่เบาๆด้วยส่วน minnie ของเรานั้นบอกเลยว่าสวยจนแบบจำแทบไม่ได้ตาแตกมากๆแค่เปลี่ยนทรงผมนิดๆได้ไว้แบบสาวอินเตอร์หลายคนบอกว่าชอบ minnie มากในลุคนี้แล้วก็คอนเซปต์นี้การคัมแบ็กครั้งนี้ดูเข้ากับ minnie มากแบบออร่าสุดๆเหมือนคนกำลังจะมีโซโล่ในเร็วๆนี้เอ๊จะใช่ไหมนะหรือว่ายังไงนะครับลุคของ (G)I-DLE ที่ปล่อยมากับคอนเซปต์ photo ทุกคนชอบลุคไหนของใครกันบ้างเทใจให้ minnie กันไหมกับคอนเซปต์ซัมเมอร์ครั้งนี้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยแต่ที่แน่ๆ (G)I-DLE คือสวยแล้วก็ visual แตกต่างกันมากกับคัมแบ็กรับซัมเมอร์เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าซัมเมอร์แบบ (G)I-DLE ในคอนเซปต์รอบนี้กับ I SWAY จะเป็นยังไงกันบ้างปักวันไว้เรียบร้อยรอดูคอนเทนต์ต่อๆไปของเด็กๆ (G)I-DLE กันนะครับและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยสวัสดีครับอันยอง